การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนลึกลับที่ซ่อนอยู่หลังขอบเขตของโลกมนุษย์ มีป่าแห่งหนึ่งชื่อว่า ป่าคริสตัล ซึ่งต้นไม้ทุกต้นจะเปล่งแสงระยิบระยับ ราวกับอัญมณี และสัตว์ทุกตัวพูดคุยกันได้เหมือนมนุษย์ กลางป่าแห่งนั้นมีหนูน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า ลิซ่า ตัวเล็กเท่าฝ่ามือ ขนสีขาวนุ่มราวหิมะ ลิซ่าอาศัยอยู่ในโพรงใต้ต้นไม้คริสตัลกับคุณยายของเธอ และฝันอยากเป็นผู้พิทักษ์แห่งแสงที่คอยปกป้องป่าจากเงามืด วันหนึ่ง ท้องฟ้าของป่าคริสตัลเปลี่ยนเป็นสีเทาหม่น เงามืดแห่งรัตติกาลเริ่มคลืบคลานเข้ามา สิ่งมีชีวิตทุกตัวหวาดกลัว ลิซ่าจึงออกเดินทางตามตำนานที่เล่าขานว่า ในถ้ำแสงสวรรค์กลางภูเขาไฟ มีคริสตัลแห่งแสงบริสุทธิ์ที่จะขับไล่ความมืดออกไปได้ ระหว่างทาง ลิซ่าได้พบเพื่อนใหม่ ได้แก่ คาอัน กิ้งก่ามีปีกที่พูดภาษาความฝัน เมอร์ลี่ ผีเสื้อเรืองแสงที่สามารถเห็นพลังงานของสิ่งต่างๆ พวกเขาเดินทางผ่านทุ่งดอกไม้พูดได้ ล่องแพข้ามแม่น้ำเสียงเพลง และเผชิญกับมังกรแห่งความกลัวในหุบเขาเงา เมื่อถึงถ้ำ ลิซ่าพบกับคริสตัลแห่งแสง แต่ก่อนจะได้แตะมัน เธอต้องตอบคำถามของวิญญาณพิทักษ์ว่า พลังที่แท้จริงของแสงอยู่ที่ใด ลิซ่าหลับตาและตอบว่า อยู่ในใจที่กล้าหาญและเมตตา แสงจากคริสตัลจึงพุ่งออกมาครอบคลุมทั่วป่าคริสตัล ขับไล่เงามืดออกไป เผยให้เห็นสีสันงดงามของธรรมชาติอีกครั้ง เมื่อกลับมาถึงบ้าน ลิซ่าถูกยกย่องให้เป็นผู้พิทักษ์แห่งแสงรุ่นใหม่ เธอไม่ได้แค่ปกป้องป่า แต่ยังทำให้ทุกสิ่งมีชีวิตกล้าหวังและเชื่อในความดีอีกครั้ง